Epson SureColor SC-P7530 วันนี้นะครับผม uPrinter Shop จะพาทุกคนนะครับผมมา Unbox เครื่อง P7530 ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผมของเจ้าเครื่อง Epson SureColor SC-P7530 Photo Graphic Production นะครับผมเครื่องพิมพ์เครื่องนี้นะครับผมจะเป็นเครื่องพิมพ์หน้ากว้าง 24 นิ้วนะครับผมที่มาพร้อมกับตลับสีเนี่ย 12 สีเลย เป็นหมึก UltraChrome Pro นะครับผมที่มาพร้อมกับสีเทาทั้งหมด 4 ระดับเลยนะครับผมและในเครื่องนี้เป็นหัวพิมพ์แบบ Precision Core Micro TFP นะครับผมซึ่งใช้หัวฉีดทั้งหมด 8,000 หัวเลยนะครับผมสามารถพิมพ์เร็วได้ถึง 17.5 เมตรต่อ 2 ชั่วโมงเลยนะครับผมซึ่งเครื่องนี้สามารถใส่ได้ทั้งมีเดียแบบม้วนและแบบแผ่นเลยนะครับเป็นเครื่องที่ต่อยอดมาจากเครื่อง P7000 นั่นเองนะครับผมและเครื่องนี้จะมีจอทัชสกรีน 4.3 นิ้วมาด้วยนะครับผม
ภายในกล่องก็จะมีเครื่องพิมพ์นะครับผมแท่นเครื่องพิมพ์หรือขาตั้งนั่นเองและตลับหมึกชุด Initial 1 ชุดนะครับผมมาพร้อมกับกล่องซับหมึกหรือ Maintenance Box 1 กล่องและมากับสายไฟ AC นะครับผมคู่มือการติดตั้งและซอฟต์แวร์ CD-ROM นั่นเองนะครับผมหากเราพร้อมแล้วเรามาแกะกล่องกันเลยนี่นะครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องนำส่วนของตัวขาตั้งนะครับออกมาประกอบก่อนนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าอุปกรณ์เนี่ยเยอะมากๆนะครับผมในส่วนของตัวขาตั้งนะครับผมเราต้องใช้ช่างถึง2คนเลยนะ อุปกรณ์ต่างๆครับผมเราก็จะแยกไว้เป็นสัดส่วนนะครับแล้วก็มีน็อตหรือสกรูต่างๆนะครับผมมาพร้อมกับตัวหกเหลี่ยมนะครับผมให้เราสามารถใช้งานสะดวกได้ง่ายเลยนะครับผมไม่ต้องไปตามหาให้วุ่นวายน็อตทุกตัวนะครับผมเราขันเพียงพอตึงมือนะครับผมไม่ต้องให้แน่นจนเกินไปนะครับ และเราก็ได้ประกอบเจ้าตัวขาตั้งเนี่ยไปถึง 90% แล้วนะครับผม
ต่อมานะครับผมในด้านส่วนของเจ้าตัวเครื่องพิมพ์ของเรานะ เราก็จะใช้คนประมาณ 5-6 คนเลยเพราะว่าเครื่องนี่ค่อนข้างมีขนาดที่ใหญ่และน้ำหนักที่หนักพอสมควรเลยนะครับผมก็แกะออกมาเลยนะ ก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์ของกระดาษหรืออะแดปเตอร์ที่ไว้ล็อก media ของเรานะครับผมสามารถปรับได้ทั้งแกน 2 นิ้วและแกน 3 นิ้วนะครับผมในส่วนของที่ปรับก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับผมมี 2 นิ้วและ 3 นิ้ว อุปกรณ์ต่างๆบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับผมต้องระวังมากในการติดตั้งนะ แล้วก็จะมีชุด Initial นะครับผมแถมมาให้ 1 ชุด หลังจากนั้นเราก็แกะพลาสติกออกจากตัวเครื่องให้หมดเลยนะครับผม ในด้านของข้างเครื่องนะครับผมก็จะมีรูปบอกในตำแหน่งที่สมควรที่จะยกนะครับผม บอกเลยว่าเครื่องเนี่ยหนักมากๆแข็งแรงทนทานสมชื่อเลยครับผม จากนั้นเราก็นำมาวางไว้ที่ขาตั้งที่เราประกอบไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เมื่อนำเจ้าตัวเครื่องมาประกอบกับขาตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็เสียบสาย power และเปิดเครื่องได้เลยนะครับผมในระหว่างเปิดเครื่องเราก็สามารถใส่ตัวเป็นเหมือน ผ้าใบในการรองรับกระดาษนะครับผมที่ด้านหน้า เป็นการประกอบขาตั้งของเราเนี่ยให้ครบ 100% นั่นเองครับ ลักษณะหน้าตาของเจ้าตัวขาตั้งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เครื่องนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปข้างต้นแล้วนะครับผมสามารถใส่ หมึกได้ 12 สีเลยนะครับผม และ Maintenance Box เนี่ยแถมมาในกล่องด้วย 1 กล่องนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นสาย power นะ จะเสียบที่ด้านหลังแบบนี้ครับผมและมาพร้อมกับสาย USB 2.0 หน้าจอทัชสกรีน 4.3 นิ้วนะครับผม เมื่อเปิดเครื่องแล้วนะ เราก็นำหมึกชุด Initial เนี่ยมารอเพื่อที่จะใส่ในการ Initial ครั้งแรกเลย วิธีใส่หมึกก็แค่กดตลับเข้าไปในแต่ละช่องให้ตรงกับสีนะ เราก็ใส่ไปให้ครบทุกสีเลย จากนั้นเราก็รอการ Initial หรือการชาร์จหมึกเข้าระบบในครั้งแรกเนี่ย เครื่องนี้ก็จะนานหน่อยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 40-50 นาที เรียบร้อยนะครับผมกับการติดตั้งเครื่องในครั้งแรกนะครับผมของเครื่อง Epson SureColor SC-P7530 นะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เครื่องพิมพ์แบบนี้นะครับผมสามารถติดต่อมาที่เราได้เลยที่ uPrinterShop นะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ